อ่ะนายเก่ง กินซะ ฉันซื้อมาฝาก
นี่มันเลยเวลาเยี่ยมแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เติมนิดหน่อยเองช่างมันเถอะ
ไม่ได้หรอกครับ กฎก็ต้องเป็นกฎ ยิ่งต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าตำรวจเห็นตรงอย่างผู้กอง จะฝืนกฎได้ยังไง
เลิกแขวะฉันสักเสียวได้ไหม นายเก่ง ที่ฉันทำไปนะเพราะฉันเป็นห่วงนาย นี่ถ้านายยังอยู่นอกคุกเนี่ยป่านนี้พวกเฉลงเนี่ยมันเชือดคอนายไปนานแล้ว
ครับผมทราบ
ขอดูมือหน่อยสิ ฉันรู้ว่าฉันเป็นตำรวจที่โง่นะ แล้วก็เป็นตำรวจที่ไม่เอาไหน เพราะอย่างนี้ ฉันถึงต้องทำตามกฎ เพราะฉันมั่นใจว่า สิ่งที่ฉันทำไปเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไร ฉันต้องเป็นคนที่ถูกต้องเสมอ แต่มาวันนี้เนี่ย ฉันไม่รู้สึกแบบนั้น ฉันรู้สึกว่าตัวเองผิด ผิดที่ไม่ได้ปกป้องนาย ไม่ได้ปกป้องน้องชายของฉัน
ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ เราก็แค่สาบานกันเล่นเฉยๆ
ถ้าสาบานเล่นๆเนี่ย แหวนที่ฉันให้นาย นายจะห้อยไว้ทำไม
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางขัวคนโฉดไม่ว่า